เปิดดวงชะตา6ปีราศีกุมภ์ สวัสดีท่านผู้ฟังในช่องโหราสารพันคำพยากรณ์โดยอาจารย์ฤทธิ์เดชทอง สิ่งที่ชาวราศีกุมภ์ต้องเตรียมตัวแบบระยะยาวในช่วง6ปีนี้ตั้งแต่ปี 2023 ถึง 2029 นั่นก็คือเรื่องของบ้าน ที่ดิน ที่อยู่อาศัย ย้ำเรื่องของบ้าน ที่ดิน ที่อยู่อาศัย ชาวราศีกุมภ์มักจะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะแน่นอนเรื่องบ้านที่อยู่อาศัย จะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเคหสถาน บ้านเรือน อสังหาริมทรัพย์อยู่เสมอ เรื่องที่อยู่อาศัยค่อนข้างผันผวนสูง ไม่แน่นอน เปลี่ยนแปลงบ่อย ทำให้มีโอกาสได้โยกย้าย ถิ่นฐานที่อยู่อาศัยสูงมาก ย้ำมีโอกาสได้โยกย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยสูงมาก และตลอด6ปีนี้มักจะชอบเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่เสมอ ขอให้พยายามฝึกตัวเองให้ใจอยู่กับเนื้อกับตัว มีสติอยู่เสมอ ชีวิตจะดีแน่นอน ย้ำขอให้พยายามฝึกตัวเองให้ใจอยู่กับเนื้อกับตัว ให้มีสติอยู่เสมอ ชีวิตจะดีแน่นอน ชัวร์ จบคำพยากรณ์อ่านโดยดอกเหมย สิ่งใดที่ท่านคิดหวังไว้ก็ขอให้สมในความปรารถนา ชีวิตมีแต่สิ่งดี ดี ดี ท่านสามารถส่งคำถามในกล่องข้อความ inbox เพจโหราสารพันได้ ขอบคุณค่ะ